ทายาทพันล้านเล่นของจากต้นกล้วย ยายหนิงสอนหลานสายฟ้าและพายุเรียบง่ายที่บ้านสวน ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชมพู่และยายหนิง เล่าโมเมนต์ย้อนวันวาน เผยชีวิตในอดีตที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน แม้เคยลำบาก แต่ทุกอย่างมีเวลาของมัน แม้ว่าหลายคนจะเห็นชีวิตของซุปตาสาวชมพู่อารยา ภรรยาของนักธุรกิจหมื่นล้าน น็อตวิสรุต พร้อมลูกๆทั้งสามคนอยู่กันอย่างสุขสบาย ไปเที่ยวกันบ่อยครั้ง และความออร่าความแพงของแม่ชม เชื่อเลยว่าหลายคนต้องคิดว่าเธอคนนี้ร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดอย่างแน่นอน ล่าสุดแม่ชมได้พาคุณแม่ ยายหนิง ออกมาเปิดใจถึงชีวิตในอดีตที่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนคิด ผ่านทางรายการตีท้ายครัว ซึ่งในบางช่วงบางตอน แม่ลูกคู่นี้ได้เล่าถึงเรื่องราวสมัยก่อนให้กับทุกคนได้ฟัง ที่บอกเลยว่าต้องอึ้งไปอย่างแน่นอน เพราะกว่าแม่ชมจะมีวันนี้มันไม่ง่ายเลย โดยยายหนิงได้เล่าถึงเรื่องราวสมัยก่อนให้ฟังอีกว่า เมื่อก่อนยายหนิงเป็นช่างตัดเสื้อ ช่างทำผม เข้ามาเรียนในกรุงเทพ และงานรับจ้างอาชีพแรกเลย ที่ได้เลยก็คือการขุดท้องร่อง ได้เงินวันละ สิบห้า บาท เลี้ยงควายได้เดือนละ สามสิบ บาท คนอื่นคิดว่าแต่ลำบาก บางคนเกลียดตอนเด็กเพราะลำบาก แต่เราจะบอกว่าสนุกมาก ภูมิใจมาก แม่บ้านก็เคยทำ จัดเตียง ได้เตียงละ สองร้อย บาท ถูพื้น ขัดรองเท้า ซักทุกอย่าง เดือนหนึ่งเรารับแค่ หก เตียง ทางด้านของชมพู่เองได้เผยอีกว่า พอนึกย้อนกลับไปก็แบบว่าเรามาไกลมากขนาดไหนอะไรแบบนี้ ทุกครั้งที่ผ่านเส้นบ้านเก่า ก็จะมองไปว่าป้ายรถเมล์นี้นะ ที่เราเคยยืนรอกับยาย บางทีไม่อยากนั่งรถเมล์ อยากนั่งแท็กซี่ แต่ก็ไม่กล้าพูดกับแม่ ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตเรามันแบบว่านำพามาได้ขนาดนี้เลย